สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Rangers นะครับผมก็ ผมจะมาบอกนะครับว่า ทำไมเราถึงสมัคร ID ใหม่นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับคือ ID เนี่ยเป็น ID ที่ผมซื้อมานะครับเป็น ID คู่เทพนะครับที่ซื้อมานะครับซื้อมานะเป็น ID ที่ซื้อมาแล้วผมเอามาปั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุว่าทำไมผมถึงซื้อมาแล้วเอามาปั้นณตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ID นี้นะครับมีชื่อนะฮะมีชื่อแล้วนะครับตอนนี้ทุก ID ของผมมีชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเรียกชื่อให้ชินแล้วกันนะครับตอนนี้ขอปรับตัวก่อนตอนนี้ยังจำไม่ได้ <laughs> อ่ะนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็อยู่กันใน ID Marshmallow นะครับMarshmallow นะครับเป็น ID น้องใหม่นะครับที่เราปั้นมานะครับสาเหตุเลยนะครับหลักๆเลยที่ผมปั้นมานะครับอันนี้ก็อยากจะพูดนะไม่ได้แบบว่าจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเล่นตามนะแต่อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับจะเป็นภารกิจนะครับ ภารกิจที่มันได้กบ6ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับมันจะเป็นภารกิจตรงนี้ซึ่งผมทำไปแล้วนะครับสำหรับID ที่มาเล่นทุก ID เนี่ยมันจะมีภารกิจกบ6ตัวที่ทางเกมแจกนะครับซึ่งตอนนี้ผมเล่นไปแล้วก็เลยไม่มีนะครับและอย่างที่2เลยนะครับก็คือหลักๆอันนี้คือหลักๆนะ Seven Day ไม่ใช่อันนี้ดิ Seven Day Festival นะครับ ของรางวัลเพิ่มขึ้น เยอะมากผมบอกแค่นั้นนะครับจากกบฟ้าเนี่ยที่เคยได้ประมาณแบบ2ตัวเนี่ยอันเนี้ยเผลอๆได้ประมาณ3ตัวนะครับเหมือนจะอัพมาเหมือนจะอัพมาอีกนะครับกบม่วงก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็น2ตัวนะครับส่วนตั๋วนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับได้เป็น100นะฮะตั๋วนี่ผมเก็บไปแล้ว159ใบนะครับซึ่งผมได้วางแผน ID นี้ไว้แล้วนะครับไว้คร่าวๆนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับถ้าพูดไม่ พอดีไปถอนฟันมานะครับเจ็บมากเลยพูดอาจจะพูด ไม่ค่อยดังนะมันเจ็บนะครับ ไปถอนฟันมานะครับอ่ะโอเคนะครับก็ รายละเอียดนะครับสำหรับ ID นี้นะครับที่ปั้นมาอย่างแรกเลยคือ1นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ กบดำทางเกมแจก6ตัวนะครับผมมองว่ามันคุ้มซึ่งการแจกเนี่ยมันไม่ได้แจกตลอดนะครับมันแจกภายในเดือนนี้นะอันนี้คือเดือนธันวาประมาณวันที่28หรือ25เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วผมลืมนะครับเดี๋ยวมันจะเอากิจกรรมออกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังลังเลว่าเอ้ยจะสมัคร ID ใหม่ตอนนี้ไหมผมแนะนำว่าให้สมัครนะครับแล้วเวลาสมัคร ID ใหม่เนี่ยพยายามนะครับเอาตั๋วที่เขาแจกฟรีเนี่ยนะครับรีหาให้มันได้เอเลนไม่ก็รีไวหรือว่าถ้าได้ทั้งเอเลนและรีไวเนี่ยดีนะครับเอาให้ได้ทั้งคู่เทพไปเลยนะครับแล้วเราจะมีของเก็บ1นะครับเราจะไม่ต้องเอาเพชรไปสุ่มหาตัวเอเลนกับรีไวสำหรับคนที่แบบไม่ได้รีนะคนที่ไม่ได้รีเนี่ยเวลาเริ่มเล่นใหม่เนี่ย <laughs> เจ็บนะ คนที่ไม่ได้รีนะครับ เวลาเริ่มเล่นใหม่เนี่ยจะเห็นนะครับว่าเราจะต้องเอา ruby เนี่ยนะครับ หรือว่า เก็บ ruby ต่างๆ จากการเลื่อนเวลจากอะไรภารกิจต่างๆเนี่ยเอาไปเปิดหาเอเลน ซึ่งถ้าใครเนี่ยรีนะครับ โดยการสุ่มตั๋วเนี่ยได้เอเลนนะครับกับรีวายเนี่ยยิ่งดีเลยเป็นคู่เทพนะครับ มันจะทำให้แบบเรามีเพชรเก็บเอาไว้เปิดเกียร์คริสต์มาสไอดีนี้คือมีแผนแล้วนะครับ เพชรเก็บไว้เกียร์คริสต์มาส ส่วนตั๋วนะครับ ตั๋วเก็บไว้แสงมืดเดือนหน้า ซึ่งเดี๋ยวรอดูว่าจะเปิดได้หรือไม่ได้นะครับ รอดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันได้เพชรเยอะกว่านี้ แต่ผมใช้ไปแล้วประมาณ 400 ruby นะ เพราะว่าผมได้ลองสุ่มใน Steam ลองสุ่มหาแบบเกียร์เนี่ย ก็คือลองสุ่มไปสัก 2-3 ครั้งอะถ้ามันออกก็ได้ ไม่ออกก็เสียดายเพชรแค่นั้นเอง ก็สุ่มไป 400 บี้ไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกียร์ใหม่นะครับ ผมก็อยากได้ skin ไง เอามาลองเล่นดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆนะครับ ที่ผมสมัคร ID นี้มา แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็คืออยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมแบบด้วยความที่หลายๆคนพลาดเนาะเรื่อง Re:Zero อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า patch Re:Zero เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงนะครับ โกงเลยโกงแบบโกงมากนะครับ แค่แบบเอาพลังแฝงอย่างความว่องไวเนี่ยใส่ให้เอมิเลียไปนะครับ บอกเลยว่าผ่านได้เยอะไม่ว่าจะเป็นจุติ stage พิเศษ PVP ได้ทุกโหมดนะครับ บอกเลยว่าได้ทุกโหมดจริงๆนะครับ ได้ทุกโหมดมาก ผมก็เลยแบบอยากจะมาลองสมัครดูแบบถ้าเราแบบเอาคู่เทพเดือนเนี่ย มันต่างกับ Re:Zero ไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าต่างกัน ถามว่าโดยสิ้นเชิงไหมไม่ถึงว่าโดยสิ้นเชิง คู่เทพเดือนเนี่ยผมก็มองว่าโหดนะครับ อันนี้คือยังไม่ขึ้นดาวฟ้านะ stage หลักเนี่ยผมเคลียร์ไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ขึ้นดาวฟ้านะครับ เนี่ยได้ประมาณเกือบ300 ถ้าเล่นจริงๆเนี่ยผมว่าประมาณ4ด่าน400เนี่ยได้อยู่นะครับสำหรับมันก็เหมือนกับเอมิเลียเลยนะครับ ที่เป็นตัวเก่งๆแบบแบกไปถึงด่าน400 stage หลัก ส่วน PVP เนี่ยผมยังไม่ได้ไต่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาไต่กันนะครับ นี่นะ แล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้โห หอคอยเนี่ยหอคอยผมก็ยังไม่ไต่นะ ผมไม่มีเวลานะครับ แต่มันผ่านได้ เดี๋ยวผมรออัพดาวอัพอะไร คือตอนเนี้ยผมกำลังจะเก็บนะครับ เก็บเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บ challenge ไม่ใช่เก็บทำ challenge นะฮะ ไม่ใช่ทำ challenge ก็คือทดสอบนั่นแหละว่า เฮ้ย สองคนเนี่ยสมมติใน ID หนึ่งเนี่ยมีอยู่2ตัวระหว่างเอเลนกับรีวายเนี่ยจะปั้นตัวไหนเป็น ultra max ดี จะปั้นตัวไหนเป็น hyper max ดี ซึ่งตอนเนี้ย ID เนี่ยผมมีกบอยู่ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมมีกบดำอยู่ประมาณ นี่นะครับ มีอยู่ประมาณ18ตัวนะครับ16ตัวนะครับเอา เอาออกไปสิเอาออกไงอะ เลือกฟิลเตอร์เป็นลีโอนาเนาะอ่ะ มีอยู่ทั้งหมด 16 ตัวนะครับ ซึ่งอีก 4 ตัวเนี่ยหาได้ไหมหาได้นะครับ คือเอาหลักๆเลยนะครับ ที่ผมแบบบอกคร่าวๆนะ สมัคร ID ใหม่นะครับ ปั้นตัวละคร max ได้แน่นอน 1 ตัว โดยที่ไม่ต้องเอาเพชรไปสุ่ม คือปกติแล้วบางคนอาจจะต้องเอาเพชรไปสุ่มเนาะ แล้วมันจะได้ point เนี่ย point สุ่มตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมผมมี 40 point เพราะผมใช้ไป 400 ruby นะครับ มันจะใช้ point ตรงเนี้ยนะครับในการเปิดหากบฟ้าเพิ่มสำหรับคนที่แบบ กบไม่พอนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเดือนเนี่ยที่เขาแจกกบทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แล้วก็ภารกิจนะครับ จากตรงเนี้ยนะครับ Seven Day Festival เนี่ยอีก 3 ตัวเป็น 9 ตัวนะครับ เนี่ย6นะครับ อันนี้อีก 3 ตัวเป็น 9 ตัว แล้วเล่นเคลียร์ stage หลักได้อีกนะครับ แล้วก็ได้จากภารกิจไอ้ตรงนั้นอีกนะครับ ภารกิจตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ ภารกิจไอ้ที่มันได้เพชรพันวี่กับกบอีกนิดนึงอ่ะตัว 2 ตัวนั่นแหละครับ ได้มาอีกเนี่ยแล้วผมเคลียร์ผมขาดประมาณ 4 ตัวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมนับให้ดูเลยว่าผมต้องเคลียร์ไปถึง stage ไหน อันนี้คือผมแบบหากบฟรีไม่ได้เอาเพชรไปสุ่มอะไรสัก ไม่ได้เอาเพชรไปสุ่มหากบเลยนะอ่ะอันนี้1ตัวแล้วเป็น 17 นะครับ อ่ะ17 ซึ่งมันยังไม่ปลดล็อกนะครับ เพราะว่าผมต้องเคลียร์มาถึงด่านนี้อ่ะมันมีแน่ๆแหละมันได้แน่นอนแหละ เพราะว่าอันนี้มันเท่าไหร่เองนะครับ อันนี้มัน 300อ่ะเคลียร์ไปมันเปิดไปถึง 400 ซึ่งยังไงมันก็ได้นะครับ 20 ตัวนะครับในการเคลียร์ไหนจะได้จากพวกหอคอยไร้ขีดจำกัดอีกนะครับ นี่เลยได้จากตรงนี้อีกซึ่งผมยังไม่ได้เคลียร์เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ มันเปิดเรียนพอดี ผมก็แบบเล่นหลาย ID ด้วยก็เลยแบบดองไว้ก่อนเนี่ย มันได้กบด่านไหนเนี่ยประมาณ 20-30นี่แหละอ่ะเนี่ย ประมาณเนี้ยแหละนะครับเนี่ยเห็นปะ26 ก็ได้ละนะครับ กบดำซึ่งผมมองว่าเฮ้ย อันดับหนึ่งนะครับ ใครอยากเล่นนะ หาเอเลนไม่ก็รีวายถ้าจะเป็นให้ดีนะครับ มีคู่เทพไปเลย เดือนนี้เก็บ ruby ไว้คริสต์มาสนะครับ เก็บตั๋วไว้แสงมืดเดือนหน้าที่จะมาที่เหลือก็เล่นเล่นรอเล่นรอเวลาให้มันถึงฟาร์มของฟาร์มอะไรไว้เรื่อยๆนี่แหละคือ plan ที่ผมวางไว้ใน ID นี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า ID มันจะพัฒนาไหมนะครับ เพราะว่าผมมาเป็นคนที่แบบยอมรับแหละว่าเก็บเพชรไม่อยู่นะครับ เห็นแบบอยากได้ความอยากได้เนาะ นิดหน่อย ก็แต่อันนี้ผมต้องเก็บให้อยู่เพราะว่ามันเป็น ID ที่แบบจะแนะนำคนดูเนาะผมก็ต้องพยายามอดทนอดกลั้นไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นสนุกไม่ได้นะครับจะเป็น trick และกันให้ทุกคนอดทนเนาะ อ่ะก็ ID นี้นะครับ เรียกว่าอะไร ID นี้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีตัวอะไรเลยนะครับ มีคือตอนเนี้ยผมกำลังคิดนะฮะก็คือเดี๋ยวผมจะทำคลิปปั้น รีไวแม็กที่ผมได้บอกไปแล้วเนาะรีไวแม็กนะครับแล้วก็เอเลนแม็กเป็นอันต้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ แต่ส่วนตัวนะที่ผมเล่นมาเนี่ยผมชอบ skill รีไวตรงที่มันได้ buff วิ่งไว มันได้ buff วิ่งไวนะครับ แล้ว buff วิ่งไวเนี่ยมันทำให้แบบเราเคลียร์อะไรได้ง่ายมากขึ้น ส่วนเอเลนเนี่ยผมชอบตรงที่มันอึดนะครับ ซึ่งมันจะข้อดีแตกต่างกันโดยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย ก็ใครที่อยากจะลองเริ่มต้นใหม่ก็ลองดูคลิปนี้แล้วลองคิดดูคิดตามที่ผมพูดดูว่าเอ้ยมันน่าสนใจไหมแบบเรารีหาเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่แบบ มันจะเป็นช่วงที่แบบทางเกมแจกตั๋วแบบจากพวก stage วิ่งบ้างนะครับ แจกตั๋วจากพวก ไอที่มันแชร์ครบ 20อะนะครับ แชร์ครบได้ 20 ตั๋วเนี่ย เอาตั๋วตรงนั้นเนี่ยไปรีหาให้มันได้คู่เทพ แล้วก็เอามาปั้นแบบนี้ เก็บเพชรไว้รอคริสต์มาส เก็บตั๋วไว้รอแสงมืดเดือนหน้าอะไรอย่างนี้ มันจะเป็นแบบเป็น plan ไปอะประมาณนี้ เดี๋ยวต้องดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่า แต่ต้องทำได้ เพราะว่าเพชรเนี่ยผมมองแล้วว่าอะต่ำๆเนี่ยประมาณสัก 3,000 ruby เนี่ยได้อยู่ ไว้รอคริสต์มาสเดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะเปิดหมดดีไหม หรือว่าจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวต้องดูว่าเอ้ยว่าเกียร์มันขนาดไหนนะครับ แต่ใจจริงไม่อาจจะเปิดหมดหรอก เพราะว่าอาจจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับเนาะเป็น DY เอเลนนะครับ อันต้าเดี๋ยวเจอกันนะครับ <coughs> บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ